ก็ถือว่าเหรียญรุ่นนี้ ไม่ธรรมดาผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับเป็นเหรียญที่โอ้โหได้รับการยอมรับนะและหายากนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิมพ์อิติดนะครับอิติดนะครับอิติดดูยังไงนะครับอิติดคือตรงนี้ครับถ้าสวยๆนะ2ล้านถึง10ล้านอยู่ที่ความสวยงามนะครับเหรียญหลวงพ่อศุขทองคำ
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
เอาละครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับกลับมาพบกันนะครับในหยิบกล้องส่องพระนะครับวันนี้ก็ โอ้โหมาอีกแล้วเหรียญหลวงพ่อทองศุขครับ หลวงพ่อทองศุขเนื้อทองคำ โอ้โหองค์นี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็นเหรียญพ่อทองศุขวัดโตนดหลวงเนื้อทองคำครับ เนื้อทองคำครับ แบบนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเคยสอนไปแล้วหลายคลิปนะเหรียญทองคำเนี่ยผมเคยเอาแชมป์มาให้ดูด้วยซ้ำนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างหายากนะครับ เหรียญนี้มีทั้งเนื้อทองแดงเนื้อเงินแล้วก็เนื้อที่พรีเมียมที่สุดก็คือเนื้อทองคำ นะครับหลวงพ่อทองศุขอินทโชโตเนี่ยเป็นพระ หนึ่งใน สุดยอดเกจิเมืองเพชรบุรีที่คนก็กล่าวขานเรื่องของนะครับ ความหายากนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน ต้องบอกว่าเป็นพระที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับ หลายๆอย่างที่คนเมืองเพชรยอมรับเนาะนะครับ <coughs> นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเก๊ไม่เหมือนนะมีของเก๊เยอะมากแต่เก๊ไม่เหมือนนะครับผมเคยสอนไปหลายคลิปถ้าสวยๆเนี่ยนะครับถ้าสวยๆเนี่ยความชัดเจนมันจะเห็นชัดแต่ว่าอันนี้มันช้ำแต่เราก็ดูได้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิมพ์อิติดนะครับอิติดนะครับอิติดดูยังไงนะครับอิติดคือตรงนี้ครับ สระอินะครับด้านบนชิดขอบนะครับมีเนื้อแตกเกินตรงนี้เขาเรียกว่าอิติดนะครับและจะเขียนข้างหน้าว่าพระครูทองศุขอินทโชโตนะครับพระทองคำเนี่ยต้องบอกก่อนว่า นะครับชาวบ้านทั่วไปนะครับในยุคนั้นเนี่ยอาจจะจับจองได้ยากนะครับอาจจะต้องมีการอาจจะเป็นเจ้านายข้าหบดีนะครับพวกเจ้านายข้าบดีเศรษฐีที่พอมีสตางค์นิดนึงนะครับ ไปจับจองไปจองเอาเนื้อพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีน้อยและหายากนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเวลาหยิบขึ้นมาดูนะครับง่ายๆครับมันจะคล้ายๆหลังเต่า นะครับหลังเต่าขึ้นมานิดๆนะครับไม่เยอะนะไม่เยอะนะแล้วตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือพวกนี้มันจะคมชัดมากมันจะคมเป็นแท่ง คมชัดเลยนะครับและที่สำคัญนะขอบตัวนี้นะครับมันจะต้องเป็นเหลี่ยมแบบนี้ล้มไม่ได้นะล้มบานๆออกไม่ได้มันต้องเป็นขอบ นะถึงเหรียญนี้จะสึกขนาดไหนนะแต่คุณเห็นร่องนะครับร่องเหลี่ยมมันจะขึ้นเห็นไหมครับ ร่องเหลี่ยมมันจะขึ้นนะครับเห็นไหมเหลี่ยมยังมีเห็นไหม ร่องเหลี่ยมยังขึ้นอยู่นะครับ และที่สำคัญเพื่อนๆ พระเนี่ยนะครับผิวพระเนี่ยนะครับตึงเรียบเลยนะครับหน้าหลวงพ่อเนี่ยหน้าหลวงปู่เนี่ยช่วงลึกช่วงอะไรพวกนี้คมลึกมากนะครับและถ้าผมจะบอกนะว่าเนี่ยตรงไหล่เนี่ยถ้าอันไหนคมๆนะ เม็ดมันจะขึ้นเป็นไข่ปลาเม็ดเรียงตรงนี้ นะครับของเก๊เนี่ยไม่คมนะครับถ้าของแท้มันจะคมนะครับแต่เหรียญเนี้ยมันถูกใช้นะแต่ก็ยังเห็นนะครับเห็นไหมครับ เม็ดไข่ปลาเนี่ยเห็นไหม ถูกใช้สึกมากแต่ก็ยังขึ้นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับบนไหล่เลยเห็นไหม เนี่ยครับโอ้แล้วดูคุณดูเนี่ยธรรมชาติของเนื้อทองนะร่องรอยการใช้มาเนี่ยโอ้โหมันช้ำนะครับแล้วมันมีความเก่าของทองไงนะครับอ่ะพอพลิกหลังครับพอข้างหน้าเป็นหลังเต่าเล็กๆนะข้างหลังเนี่ย มันก็จะเป็นแอ่งกระทะครับเห็นไหมแอ่งกระทะคืออะไรก็เป็นแอ่งคล้ายๆกระทะครับเป็นบุ๋มลงไปครับเห็นไหม นิดนึงนะครับพระอันไหนสวยๆหรือเดิมๆเนี่ยเขาจะมี อุดข้างแต่ทองคำจะไม่ค่อยมีนะทองคำจะไม่ค่อยอุดนะครับ ทองคำจะใช้ป้ายๆเอาจะไม่ค่อยอุดนะครับ นะครับแล้วที่สำคัญนะหูเจาะนะครับปิ้นๆนะครับแต่นี้มันถูกใช้มามันกลวงเนาะแต่ตรงนี้เนี่ยขอบปิ้นตั้งมันยังอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมคีบเนี่ยพวกนี้สำคัญนะ ผมจะบอกว่าพวกนี้สำคัญนะเนี่ยเห็นไหมคีบปิ้นตั้งเนี่ย ไม่ล้มนะไม่ล้มนะ เห็นไหมยังคมอยู่นะครับ เป็นแอ่งกระทะนะตัวหนังสือเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะไม่ค่อยสึกเยอะเพราะว่ามันต้องบอกว่ามันถึงเอาไปแขวนยังไงมันก็ไม่ค่อยโดนข้างในไงเพราะว่า มันหลบมันแอ่งหลบหนีไงมันหลบเข้าไปไงตัวหนังสือก็จะตรงนี้ก็จะเห็นจะไม่ค่อยสีมากนะครับพระองค์นี้น่าจะเลี่ยมจับขอบทองแบบเปิดหน้าเปิดหลังไงแบบโบราณอ่ะจับหน้าจับหลังนะครับก็จะเห็นร่องรอย ความชัดเจนอยู่นะครับคีบปิ้นนี่สำคัญมากเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่น2นะ รุ่น2นะครับรุ่นแรกเนี่ยมีแค่เนื้อทองแดงอย่างเดียวนะครับแต่รุ่น2เนี่ยมีเนื้อทองแดงเนื้อเงินเนื้อ ทองคำนะครับ ก็ถือว่าเหรียญรุ่นนี้ ไม่ธรรมดาผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับเป็นเหรียญที่โอ้โหได้รับการยอมรับนะและหายากนะครับ แบบนี้ผมรับเช่านะครับตั้งแต่ถ้าสวยๆนะต้องบอกว่าแต่ผมเริ่มต้นให้ตั้งแต่2ล้านนะครับ2ล้านถึง10ล้านอยู่ที่ความสวยงามนะครับเหรียญหลวงพ่อศุขทองคำนี่ อยู่ที่ว่าสวยขนาดไหนผมเริ่มให้ตั้งแต่2ล้านบาทถึง10ล้านบาทนะครับหลวงพ่อทองสุขตโนดหลวงเนื้อทองคำนะเนื้อทองคำนะ ถ้าสภาพสวยๆดีๆเนี่ยผมเริ่มต้นให้ตั้งแต่อย่างที่บอกครับ2ล้านบาทถึง10ล้านบาทนะครับก็ใครมีก็สามารถส่งไลน์มาที่ @sign นะ Line Official นะครับใส่แอดข้างหน้านะครับ TONE 8888นะครับตามขึ้นหน้าจอนะ @ sign นะใส่ @ sign นะครับและนะครับถ้าไม่สะดวกส่งไลน์นะครับเวลาส่งไลน์นะส่งเบอร์โทรมาด้วยนะครับส่งเบอร์โทรมาด้วยถ้าผมสนใจเนี่ยติดต่อกลับนะครับถ้าจะติดต่อกลับเฉพาะองค์ที่สนใจเนาะเพราะคนส่งเยอะมากนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกส่งไลน์จะเข้ามาเลยนะครับจะเข้ามาเลยก็มาได้ทุกวันจันทร์ถึงวัน เสาร์เวลา 11โมงครึ่งหรือว่าเที่ยงนะครับไปจนถึง6โมงเย็นนะครับสามารถ walk in มาได้นะครับ walk in เข้ามาที่ T Amulet Center ถนนกาญจนานะครับอยู่ถนนกาญจนานนทบุรีนะ ถนนกาญจนาวิ่งเข้าเมืองนะขาเข้านะครับอยู่ใกล้ๆกับ พลัดมอหรือว่าโลตัสกาญจนาครับหรือว่าตรงใกล้ๆกับก่อนถึงโรงเรียนเทพศิรินนท์นิดหน่อยนะครับยังไงก็โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เบอร์โทรที่ขึ้นให้นะ นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe นะครับก็ฝากแชร์ไปในกลุ่มไลน์ต่างๆที่มีท่านมีช่องทางนะฝากด้วยนะครับมีคนดูเยอะมีคน sub เยอะมีคนไลค์เยอะเราก็จะมีกำลังใจในการมาทำคลิปแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับวันนี้ผมโทนบางแคก็ต้องไปก่อนขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันครับขอให้ทุกท่านมีพระดีๆนะแล้วก็มาแปลงเอาพระมา แปลงสินทรัพย์เป็นทุนได้นะครับโอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม